รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสกับโน้ตและก็พี่ภูมินะคะ โอ้โห วันนี้เรื่องราวของเราเนี่ยน่าสนใจมาก เพราะว่าจะมาพูดถึงเรื่องของการแตกเนื้อหนุ่มค่ะ แต่ว่าถ้าหากเริ่มแตกเนื้อหนุ่มตั้งแต่หนึ่งขวบ เด็กหนึ่งขวบเท่านั้น ถ้าแตกเนื้อหนุ่มขึ้นมาจะมีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็อันตรายแค่ไหนนะคะ วันนี้ติดตามให้ได้ในติวรักเต็มร้อยค่ะ
อันนี้น่าสนใจจริงๆนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากก็คือเรื่องที่เราพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกทำไมพวกเธอถึงไม่เชื่อพวกฉันเลย
คือ
สำหรับน้องๆที่ชอบไปฉีดเจ้าโรคของเรา
โอ้
ฉีดขยายซ้ายอ่ะนึกออกไหม
ค่ะ
บอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าอย่าไปฉีด ฉีดแล้วมันอันตรายเอาไปนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขอเคลียร์กันแบบจะๆเลยกันแล้วกันว่าถ้าไปฉีดแล้วผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไง
ค่ะ
ขอบอกก่อนเลยว่าน่ากลัวมาก
ถ้าคุณฉีดเข้าไปหนังมันลอยขึ้นมา มันก็อูมขึ้น
ค่ะ
แต่มันจะไปเบียดบังไอ้เส้นเลือดที่จะมาเลี้ยงผิวหนัง หนังก็ตาย เพราะฉะนั้นองคชาตก็จะเริ่มบวมๆ ขาดเลือดมาเลี้ยงเป็นแผล
ค่ะ
พอเป็นแผลไปรักษาแผลไม่หายสักที กรณีพวกนี้ต้องผ่าตัดอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็ต้องปอกทิ้งทั้งหมดเลย
พูดถึงเรื่องของรักแรกพบ
ค่ะ
นิวซีแลนด์คิดว่ามีจริงหรือเปล่า
มีจริงค่ะ
ทำไมถึงได้คิดว่ามีจริง
ก็พ่อแม่เขาบอกว่าเขาเจอกันครั้งแรกเขาก็รักกันเลย
อ๋อ
มันก็คงจะแบบเจอคนนี้แล้วแบบเฮ้ยมันใช่อ่ะ
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว